Wir sind weltweit führend, das ist unser Weg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Wir sind weltweit führend, das ist unser Weg. Im Bereich Hochleistungslaser immer auf dem Steg. Metallschweißen und Lasercladding, Laserschneiden, das ist unser Game. Hey, EIT, Lasertechnik, Innovation und Präzision. Wir bringen die Industrie weit voran. Mit dem Geist der Innovation. Wir sind der Fortschritt, der niemals anhält.
ชิ้นต่อไปก็จะมาสู่อุตสาหกรรมการผลิตพื้นฐานการผลิตโลหะพื้นฐานเนี่ยได้แก่เรื่องของการกลึงไสตะไบกัดเจาะการกลึงไสตะไบกัดเจาะเนี่ยอาศัยลักษณะของคมตัดซึ่งคมตัดเนี่ยนะครับก็มีหลายแบบตั้งแต่การสกัดใช้ลิ่มการกลึงนะครับในรูปร่างนี้คือการใช้งานของการกลึงอันนี้กับการไสนะครับอันนี้เป็นการกลึงก็คือใช้หมุนแล้วก็เอาคมมีดขจัดเศษโลหะออกตัวนี้ก็จะเป็นการ milling ก็คือเอามีด milling นะครับหมุนแล้วก็ขจัดเนื้อโลหะออกไปนะครับนี่ก็เป็นลักษณะพื้นฐานของการทำงานขึ้นรูปโลหะที่เป็นไม่ใช่โลหะแผ่นแล้วแต่เป็นเหล็กเป็นก้อนแล้วเราต้องการใส่ขึ้นรูปเป็นแม่พิมพ์บ้างเป็นชิ้นส่วน jig fixture หรือเป็น part ชิ้นงานนะครับเป็น part ที่เราต้องการเอาไปดีไซน์ไปใช้เป็น bracket เป็นอุปกรณ์ต่างๆในเครื่องยนต์กลไกที่เราดีไซน์ขึ้นมาซึ่งพื้นฐานสำคัญนี่ก็คืออยู่ลักษณะของการมุมมีดมุมมีดนี่จะมีอยู่2อย่างนะครับมีมุมลิ่มมุมคายและมุมคายเศษมุมฟรีและมุมคายเศษมุมอัลฟาเนี่ยก็คือมุมฟรี มุมเบต้าคือมุมลิ่มนะครับส่วนมุมแกมมาคือมุมคายเศษลักษณะของมีดมีหลายลักษณะ นะครับซึ่งมีดที่เราใช้กันก็มีตั้งแต่เหล็กที่เป็น high speed แล้วก็เหล็กที่ไป coating นะครับพวกคาร์ไบด์พวกไทเทเนียมคาร์ไบด์เอาไว้ตัวนี้ก็จะมีให้เราเห็นในลักษณะของ insert นะครับเม็ดมีดก็จะมีเม็ด insert ทั้งเม็ดกลึงทั้ง face mill เนี่ยเราก็จะมีทั้งตัวที่เป็น insert อย่างนี้ก็เป็น insert นะครับรูปร่างลักษณะนี้ก็เป็นมีดกลึงแล้วก็มี insert ตัวนี้ติดอยู่เป็น hard metal นะครับหรือคว้านรูในเนี่ยตัวนี้คว้านรูก็จะมี insert ตัวนี้ หรือแม้กระทั่งงานปาดหน้างาน face milling ก็จะใช้ tooling ลักษณะนี้นะครับติด insert เอาไว้ลักษณะของเม็ด insert เนี่ยมีความแข็งสูงและทนอุณหภูมิได้ 2,000 องศาถ้าต้องการความแข็งมากก็จะเรียกว่าเป็นหินอัดเป็นเม็ด CBN ซึ่งงานเนี่ยที่เราใช้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวที่เป็น high speed steel นะครับงานดอกตับเกลียวดอก end mill ดอกที่ใช้ในการตับเกลียวหรือถ้ามีเหลืองๆที่เราเห็นนั้นก็จะเป็นการ coating sputter ด้วยไทเทเนียมไนไตรด์ซึ่งจะเพิ่มความแข็ง หรือจะเป็นไทเทเนียมคาร์บอนไนไตรด์ก็ได้ เป็นการ coating สารเหล่านี้เอาไว้ เพื่อเพิ่มความลื่นการคายเศษและเพิ่มความแข็งเพิ่ม tool life อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเจาะนะครับ ซึ่งการเจาะชิ้นงานเนี่ยเขาก็จะดีไซน์ร่องฟันเนี่ยให้มีการดันเศษขจัดเนื้อโลหะแล้วก็ดันเศษไปตามร่อง นี่ก็จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานของดอกเจาะทั่วไปก็จะเห็นเป็นภาพลักษณะนี้นะครับ มีมุมคายเศษ ซึ่งมุมทั่วไปเนี่ยเราก็จะแบ่งประเภทเป็น Type N Type H Type W นะครับ มีมุมแต่ 118 องศา 130 องศา ซึ่งก็ใช้กับวัสดุที่ต่างกัน มุมที่ 130 องศาก็จะใช้กับพวก copper พวก zinc พวกอลูมิเนียม แต่ถ้า 180 ก็จะใช้กับกลุ่มเหล็กนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะ มีหลายแบบนะครับ มีทั้งตัวที่มีเป็น insert เป็นตัวที่เคลือบไทเทเนียมไนไตรด์หรือเป็นคาร์บายก็มี หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูการออกแบบในเรื่องของ chip formation หลังจากตัดแล้วเนี่ยเราสามารถดีไซน์การตัดเฉือนวัสดุเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับชนิดของวัสดุว่าเราจะให้ไอตัว chip formation เนี่ยเศษตัดเฉือนเนี่ยมันคลายตัวเป็นเกลียวหรือเป็นชิปเป็นท่อนๆนะครับหรือจะเป็นสายเป็นเส้นออกมาก็มี อันนี้จะเป็นดอกที่เรียกว่า super drill super drill จะใช้ในอุปกรณ์ที่เป็นตัวนำเจาะ คือพูดง่ายๆเราเจาะรูเล็กก่อน แล้วก็ทำผายรู taper ไว้ที่ 60 องศา เพื่อง่ายในการเจาะรูตัวต่อไป อันนี้ก็เป็นพวก center drill งานที่เป็น center drill นะครับ อันนี้ก็เป็นดอกเจาะ อันนี้ก็จะเป็นตัว form tool ที่เป็น step tool สังเกตว่า tooling ลักษณะนี้เนี่ยเขาจะมี insert เนี่ยติดอยู่ 3 3 4 ช่วงเห็นไหมครับ มี insert ติดช่วงนี้ก่อน เพื่อทำฟอร์มคว้านรูเล็ก แล้วก็จะมีฟอร์มรูต่อมานะครับ จะเป็น taper เป็น step tool พวกนี้จะเรียกว่า step tool หลังจากนั้นแล้วเนี่ยตัว step tool เนี่ยเราก็จะมีตัวที่เป็นตัวจับที่เป็น arbor นะครับ ก็จะจับ form tool รูปแบบต่างๆ อันนี้ก็จะใช้ในเครื่อง cnc นะครับ tooling ต่างๆ ก็จะใส่อาจจะเป็นรูป collet แล้วก็จะใส่เข้าไปในตัวจับงาน งานลักษณะนี้เป็นการทำเกลียว พอเราเจาะรูเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องการที่จะทำเกลียวตัวเมียเนี่ยเรียกว่าการ tapping การตับเกลียวก็จะมีดอกตาบลักษณะนี้นะครับ นี่คือรูปร่างทั่วไปรูปพรรณสันฐานของดอกตาบ การตาบเกลียวเนี่ยก็ต้องดีไซน์การตาบให้มีการคายเศษให้ดี ถ้ารูทะลุนะครับก็จะสามารถออกมาด้านนอกได้ แต่ถ้าสมมุติว่ามีการตาบรูและตันเนี่ยดอกก็จะต้องดีไซน์ให้มีการคายเศษขึ้นมาด้านบน อันนี้จะเป็นการทำ counter sink counter bore คือพูดง่ายๆเวลาเจาะรูน็อตเนี่ยเราต้องผาย taper ออกมานะครับเรียกว่าการทำ counter sink อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของงาน reaming ที่การผายรูเรียบด้านข้าง อันนี้เป็นงานคว้านนะครับ ก็คือใช้ดอกคว้านออกมา และทำการที่จะหมุนคว้านเพื่อปรับขนาดของรูที่เจาะ ต่อไปขอเชิญชมภาพวิดีโอภาพเคลื่อนไหวนะครับ ลักษณะการทำงาน งานต่อไปเนี่ยเราจะเรียกว่างานเจาะรู งานคว้านหรืองานปาดรูก็ได้ ซึ่งลักษณะการเจาะเนี่ย การเจาะรูการทำเกลียวนะครับของดอกตาบหรือการคว้านลึกหรือการปาดรูเนี่ยก็เป็นกระบวนการผลิตโดยการตัดเฉือนจะใช้เครื่องมือหลาย ๆ คมตัด แล้วก็มีเงื่อนไขการตัดของการป้อนนี่มีหลายลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นงานเจาะรูนะครับงานคว้านลึกหรืองานปาดรู งานเจาะรูก็มีตั้งแต่เจาะทะลุเจาะขยายรูหรือเจาะให้เกิดรูปทรงต่างๆ เช่น เจาะนำ super drill หรือการตับเกลียว หรือการเจาะแบบปาดหน้าเรียบด้วย การคว้านรูลึกนะครับเป็น reaming หรือการคว้านให้เกิดรูปทรง การปาดรูกลม การปาดรูเรียวก็สามารถที่จะนับอยู่ในกระบวนการเจาะ ซึ่งกรรมวิธีของกระบวนการเจาะรูเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือคมตัดหมุนเนี่ยหมุน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรูปร่างวงกลมอย่างที่เห็นนะครับตัดป้อนเป็นเส้นทางในทิศตรงของแกนหมุนเข้ามา แล้วก็มีความเร็วตัดนะครับก็คือความเร็วรอบเนี่ยสูตรจะคำนวณจาก n ก็คือความเร็วรอบจะเท่ากับ vc คือความเร็วตัดหารด้วยพายคูณ d คือเส้นผ่าศูนย์กลางของดอกสว่านหรือสูตรว่า n เท่ากับ v หารด้วยพาย d นั่นเอง หลังจากนั้นเรามาดูระยะป้อน ระยะป้อนหน่วยเป็นมิลลิเมตรต่อรอบเนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดของวัสดุว่าเราจะกินงานได้มากได้น้อย ซึ่งระยะป้อน feed เนี่ยก็จะมีผลต่อการเกิดเศษ แล้วก็กำลังที่เราบังคับใช้ในการเจาะ ส่วนความเร็วป้อน VF หน่วยเป็นมิลลิเมตรต่อนาที จะคำนวณจากความเร็วรอบคูณกับระยะป้อน VF คือมิลลิเมตรต่อนาทีเนี่ยความเร็วป้อนที่เราเรียกว่า feed เนี่ยก็เอา n ความเร็วรอบของ spindle คูณกับระยะป้อนนั่นเอง ซึ่งโดยทั่วไปยกตัวอย่างชิ้นงานเช่นเหล็กกล้าก็จะมีความเร็วรอบอยู่สัก 25-30 เมตรต่อนาทีนะครับ ถ้าเป็นอลูมิเนียมก็จะได้สูงขึ้น 40-50 เมตรต่อนาที พวกนี้เป็นต้น ความเร็วที่เราเลือกใช้เนี่ยและขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของรูเจาะก็สามารถคำนวณหาจาก n เท่ากับ v ส่วนพาย d นั่นเอง สว่านที่เห็นนี่เรียกว่าสว่านคมเลื้อย ซึ่งสว่านคมเลื้อยโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานก็คือเรื่องของลิ่มนะครับซึ่งจะมีร่องคายเศษอยู่ตรงข้ามกัน2ร่องอย่างที่เห็น มีคมตัดหลักและคมตัดรอง หลังจากนั้นก็จะมีสันนำเจาะ ซึ่งจะมีความเรียวของดอกสว่านเล็กน้อยตั้งแต่ 0.02 มิลถึง 0.08 มิล ความยาวร่องคายเศษนี่กว้างอยู่ประมาณสัก100 มิล เพื่อช่วยคายเศษ รูปทรงระยะ pitch ของร่องเลื้อยเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าจะมีมุมคายเศษเป็นเท่าไหร่ โดยทั่วไปดอกสว่านจะแบ่งเป็นประเภท N ประเภท H ประเภท W เหมือนกันนะครับ ประเภท N เนี่ยสำหรับเหล็กหล่อหรือสแตนเลสเหล็กกล้าไร้สนิม จะใช้ประเภท N มีมุม 118 องศานะครับ ส่วนมุมคายเศษก็อยู่ตั้งแต่ 19 ถึง 40 อย่างที่เราเห็น แล้วก็มีแบบประเภท H นะครับ ก็จะเป็นวัสดุแข็งและเปราะ เช่นเหล็กแข็งเหล็กหล่อพวกนี้นะครับ มุมก็ 118 เหมือนกัน แต่ก็จะมีมุมคายเศษอยู่ 10 ถึง 19 องศา แล้วก็แบบ W สำหรับวัสดุอ่อนเลย เช่นเอาไว้เจาะอลูมิเนียมนะครับ มุมก็จะเป็น 130 องศา แล้วก็มุมคายเศษ 27 ถึง 45 ตามรูปร่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เราก็จะมี Ladle Drill ตัวนี้จะเป็นเครื่องเจาะขนาดใหญ่ที่สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้นะครับ การใช้ก็ต้องมีการลับคมดอกสว่าน ซึ่งรูปร่างของการลับคมเลื้อยเนี่ยก็จะมีรูปร่างปลายอยู่หลายแบบนะครับ มีรูปร่างปลายอยู่หลายแบบ แล้วก็มีเครื่องเจาะพิเศษต่างๆ ก็จะมีดอกเช่น ดอกเจาะนำศูนย์นะครับ เรียก center drill หรือดอกเจาะที่เป็นระบบลักษณะที่เป็น gang charge drilling ก็คือเจาะเป็น step step ขยายรู การเจาะขยาย หัวเจาะแบบ 2 คม หรือหัวคว้านแบบคว้านละเอียดก็มี ซึ่งลักษณะของการเจาะเนี่ยนะครับไอ้เงี้ยเป็น self feeding drilling unit ในการเจาะและการคว้านลึก ซึ่งสำคัญก็จะมีการตาบเกลียวต่างๆ ซึ่งลักษณะของการตาบเนี่ยคำว่าการตาบเกลียวก็คือการใช้ดอกตาบทำเกลียว เหมือนเราตาบมือแต่เราสามารถใช้เครื่องในการตาบเกลียวได้ด้วย คือการตาบบนเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็น multi spindle drill machine ก็คือเจาะเป็น gang drilling เลย ก็คือเจาะหลาย ๆ รูเข้าร่วมกันนะครับ บางครั้งเนี่ยเราต้องมีการผายปากรูหรือเรียกว่าการผายปากรู ยึดน็อตเรียกว่า counter sink นะครับซึ่งการผายปากรูเนี่ยก็จะทำสร้างมุมหลบให้เกิดรูปกรวยที่เจาะรูไว้ ก็จะมีผายแนวราบผายแนวลึกต่างๆ กระบวนการผายรูต้องเลือกใช้ความเร็วตัดหรือความเร็วที่ต่ำกว่าการเจาะนะครับคือประมาณครึ่งหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็คือการตาบเกลียว การ drill แล้วก็การตาบลักษณะต่างๆ ของการตาบอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็มีดอกตาบที่สามารถที่จะใช้วัสดุอ่อนทำเกลียวโดยไม่มีการตัดเฉือนเกิดขึ้น อันนี้เราจะได้เห็นนะครับในลำดับต่อมาเนี่ยการขึ้นฟอร์มชิ้นงานลักษณะนี้เนี่ยเราจะดูลักษณะของการขึ้นรูปงานที่เป็นวงกลม ทรงกระบอกทรงกลม ซึ่งเราสามารถทำงานได้โดยการใช้งานเป็นบนเครื่องกลึงนะครับหรือเครื่อง turning ซึ่งลักษณะเป็นอย่างไรมาเชิญดูกันครับ form tool ของลักษณะของเครื่อง turning เนี่ยก็จะมีเม็ด insert เข้าไปในการกัด มีทั้งการกลึงด้านในและกลึงด้านนอกนะครับกลึงผิวด้านนอกกลึงผิวด้านในอย่างที่เราเห็น รูปร่างก็จะมีหลายแบบตั้งแต่การกลึงเกลียวการ cut off การลับมีดกลึงให้เป็น form tool ต่างๆ แล้วเราก็เข้าไปเก็บงานนะครับการ cut off การกลึงเกลียวการกลึงปอกผิวการปาดหน้า อันนี้ลักษณะนี้เป็นการกลึงปอกผิว อันนี้คือเม็ด insert นะครับเขาจะเป็นเม็ด insert อย่างนี้แล้วก็ติดน็อตเอาไว้ในที่ปลายมีดกลึง แต่สมัยก่อนเราใช้เหล็ก high speed แล้วก็ต้องมีการลับมุมต่างๆ แต่ตอนนี้เขาใช้ในลักษณะของอุปกรณ์ที่เป็นเม็ดมีด insert เข้าไปเพื่อทำการกลึงชิ้นงานนะครับ อันนี้ก็ดูลักษณะเบื้องต้นก็จะมีมุมที่เราต้องควรสนใจ มุมควรสนใจก็จะมีมุมคายเศษ มุมในการตัดเฉือนต่างๆ ซึ่งการตั้งมุมเนี่ยมุมคายเศษนี่ก็จะมีผล ถ้าสมมติมุมน้อยเนี่ยเศษตัดนะครับจะออกมาเป็นท่อนชิปเนี่ยจะออกมาเป็นท่อน ถ้ามุมเริ่มมีองศาเอียงหน่อย ก็จะเริ่มนะครับตัวเศษนี่ก็จะเริ่มต่อกัน แต่ถ้าเรามีมุมที่คายเศษลักษณะเป็นองศาลักษณะนี้ การไหลของ chip formation หรือการเศษการตัดเฉือนเนี่ยก็จะได้เป็นรูปร่างที่สวยงามอย่างที่เราเห็น ตัวนี้จะเป็นลักษณะของปากกาจับ ปากกาจับชิ้นงานเนี่ยก็จะมีทั้ง 3 จับ 4 จับนะครับซึ่งในการใส่ชิ้นงานเราก็ต้องใส่เรียงลำดับให้ถูกต้อง ปากกาจับจะมีทั้งปากกาจับนอกและจับใน ซึ่งลักษณะของชิ้นงานเครื่องกลึงเนี่ยก็มีตั้งแต่เครื่องกลึง manual เครื่องกลึงที่ระบบ cnc นะครับหรือเครื่องกลึงที่มีลักษณะผสมเครื่อง milling เป็น machining center ไปในตัวก็มี นี่คือลักษณะของเครื่องกลึงที่เป็น manual แต่เรามี linear scale เอาไว้ดูตำแหน่งนะครับสามารถที่จะปรับรอบได้จากด้านซ้ายนะครับหมุน spindle มียันศูนย์มีน้ำยาหล่อเย็น มีไฟแสงสว่าง มีฟังก์ชันที่สามารถปรับรอบสูงรอบต่ำและการเดินกลึงเกลียวได้ นี่จะเป็นรูปร่างของเครื่องกลึงที่เป็นเครื่องกลึงในระบบ cnc เครื่องกลึงในระบบ cnc อย่างที่เราเห็นก็จะประกอบไปด้วยตัว controller ซึ่งจะบังคับแกนที่เป็นแกนหมุน แล้วก็สามารถที่จะเลือก tooling เลือก spindle ได้ เพื่อความเข้าใจนะครับเรามาดูลักษณะวิดีโอของ process กระบวนการกลึงงานครับก็มาดูกรรมวิธีที่เรียกว่างานกลึงนะครับครึ่งลักษณะของการกลึงเนี่ยมันเป็นการตัดเฉือนโลหะ ที่เราให้ชิ้นงานเนี่ยเกิดการหมุน หลังจากนั้นเนี่ยเราเอาใบมีดนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดมีด insert หรือมีดกลึงเนี่ยเดินทางเข้าไปนะครับเพื่อขจัดผิวของเพลาหรือชิ้นส่วนต่างๆ ของเครื่องกลึงเนี่ยนะฮะให้เกิดการ machining ซึ่งการทำงานเนี่ยรูปร่างเนี่ยครับนอกจากงานกลมแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมีงาน milling คืองานปาดหน้า งานเซาะร่องนะครับงานทำร่องเกลียว หรืองานเจาะรูขวางร่วมทำร่วมกันในเครื่องกลึง1เครื่องเนี่ยได้ ซึ่งลักษณะการกลึงเราจะแบ่งตามผิวงาน ที่ทำการผลิตว่าจะเป็นกลึงงานกลม หรือเป็นการกลึงปาดหน้า กลึงเกลียวนะครับหรือว่าจะกลึงตัดรูปทรงต่างๆ การเจาะรูการทำเกลียวตาบเกลียว ซึ่งเราจะแบ่งไปตามทิศทางการป้อนนะครับโดยลักษณะเนี่ย Turning process หรือกรรมวิธีการกลึงเนี่ยเราก็จะแบ่งลักษณะหลักๆเนี่ยตามรูปร่างการเคลื่อนที่ ถ้าสมมุติว่าชิ้นงานกลมเราจะเรียกว่ากลึงกลม จะได้ชิ้นงานรูปทรงกระบอกเป็นหลัก กลึงแนวตามแนวยาว เราก็จะแบ่งเป็นกลึงปาดหน้านะครับกลึงละเอียด หรือการกลึงเกลียวหรือ thread turning เราก็สามารถใช้มีดกลึงรูปร่างที่เป็นเหมือนฟันเกลียวเนี่ยนะทำให้ได้รูปเกลียวขนาดต่างๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นเกลียวนิ้วหรือเกลียวมิล M ต่างๆนะครับหรือการกลึงเป็นโปรไฟล์กลึงเป็นรูปทรงต่างๆ เราก็จะใช้มีดกลึงเนี่ยเดินเพื่อสร้างแนวทาง โดยให้มีดกลึงเนี่ยกลึงรูปร่างของงานเป็นรูปทรงต่างๆ นอกนั้นยังมีการกลึงปาดหน้าหรือเรียกว่า face turning การกลึงปาดหน้าเนี่ยเราจะปาดผิวเรียบให้ได้ตั้งฉากกับงาน แกนของชิ้นงานแกนของมีดกลึงตามขวางแล้วก็เราก็จะปาด หรือว่าเราจะกลึงปอกกลึงเซาะล่อง ใช้มีดสำหรับเซาะล่องนะเจาะชิ้นงานเข้าไปนะครับเป็นแนวรูปร่างแนวตามขวาง หรือเราจะมีการกลึงเป็น form tool ขึ้นมาก็ได้ คือหมายความว่าจะให้รูปร่างชิ้นงานเนี่ยเป็นไปตาม cnc ที่เราป้อนเป็นฟอร์มต่างๆ สมัยก่อนก็จะใช้เป็น copy turning นะครับทั้งนี้เนี่ยตำแหน่งของการกลึงเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นการกลึงด้านนอกกับการกลึงด้านใน ในลักษณะของการกลึงเนี่ยมันจะมีเศษโลหะออกมาด้วยในการตัดเฉือน เพราะนั้นเราต้องมีน้ำยาหล่อเย็น ซึ่งความสัมพันธ์ในการป้อนเนี่ยอย่างที่เราทราบก็ต้องมีความเร็วตัดนะครับ ความเร็วตัดนี้จะขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของวัสดุชิ้นงาน ในระบบเครื่องกลึง cnc ก็จะมีตัวที่เป็น magazine ที่สามารถที่จะเลือกมีดต่างๆได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดปาดหน้ามีด face หรือว่าเป็นมีดปอกผิว ส่วนมากก็จะใช้เป็นเม็ด insert ลักษณะนี้ ซึ่งเราก็ต้องมาป้อนคือความเร็วตัด อันนี้ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของวัสดุ รวมถึงค่าทนทานการสึกหรอ แล้วก็ทนทานความร้อนของมีด ส่วน feed เนี่ยคำว่า feed หรือระยะป้อนคือระยะทางที่เคลื่อนที่ตัดของเครื่องมือตัดหรือมีดกลึงนั่นเอง ต่อการหมุนหนึ่งรอบว่าเราจะ feed ไปเป็นระยะกี่มิลลิเมตร ส่วน depth of cut หรือความลึกของการตัดเนี่ยเราจะปรับเข้าไปเข้ากับระยะของมีดกลึง โดยทั่วไปรูปร่างทางเลขาคณิตของมีดกลึงเขาก็จะมีรูปร่างต่างๆ ที่จะมีมุมไม่ว่าจะเป็นมุมคายเศษ มุมหลบคมรองตัด มุมมีดต่างๆนะครับซึ่งลักษณะของเม็ดมีดสมัยใหม่นี่ก็เป็น insert ตัวชิ้นงานก็จะมีลักษณะเป็น 3 จับ 4 จับอย่างนี้ก็สามารถได้ หรือว่าเราใส่เข้าไปในลูก collet ก็ได้นะครับก็จะมีชิ้นงานที่ใส่เป็นลูก collet อย่างนี้ ซึ่งลักษณะมุมที่เราบังคับใช้ในมุมในลักษณะของงานตัดเนี่ยเราก็จะตั้งมุมมีดกลึงขึ้นมา ซึ่งหมายความว่าเป็นมุมระหว่างคมตัดหลักเนี่ยกับผิวชิ้นงานที่หมุนนะครับ ส่วนตัวรูปที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มที่เป็นตัวจับที่เป็น ลักษณะของลูก collet การกลึงเนี่ยเรากลึงได้ตามรูปร่างหลายแบบ อย่างนี้นะเป็นลักษณะการกลึง taper หรือการกลึงเรียว เราก็จะตั้งป้อมมีดให้เป็นมุมเอียงองศา ครับ หลังจากนั้นเรา feed ป้อนเข้าไปก็จะเกิด การเป็น taper ขึ้นมา ซึ่งเทคนิคการทำก็มีหลายแบบเราจะทำเป็น step กลึงเป็น step ไว้ก่อน การกลึงแบบที่เห็นนี้จะเรียกว่าการกลึงปาดหน้าหรือการ face นะครับ การกลึง face ปาดหน้า ซึ่งเราก็ต้องดูความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วรอบ อันนี้ก็เป็นการผายรูเรียบหรือเรียกว่า reaming ตามรูปเนี่ยเป็นลักษณะของ reaming ซึ่งเราก็ต้องดูลักษณะของตัว tool ที่เราใช้ว่ามีลักษณะไง boring คือการคว้านรูใน นี่คือหมุนชิ้นงานไปแล้วก็หลังจากนั้นเราตั้งป้อมมีดให้เป็นลักษณะเป็นการคว้านรูในแล้วก็เดินเข้าไป ซึ่งมุมเอียงจะเป็นตัวกำหนดทิศของมุมคายเศษ มีความสำคัญมากเพื่อจะหลบเศษไม่ให้เข้าไปติด อันนี้เรียกว่าการ cut off หรือการ parting off เป็นการใช้เม็ดมีดเพื่อกลึงปาดหน้าพอเราเข้าใจเรื่องการกลึงแล้ว กระบวนการต่อไปที่อยากจะแนะนำให้รู้จักก็คือเรื่องของกระบวนการ milling เป็นกระบวนการตัดเฉือนโลหะที่มีลักษณะ geometry ที่เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยม แล้วเรามาคว้านเบ้าหรือเรามาทำให้เป็นรูปร่างชิ้นงานต่างๆ ก็เป็นการตัดเฉือนโลหะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง milling เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการที่เราใช้ไอ้เจ้าเม็ดมีดตัวนี้ นะครับเป็น insert แล้วก็ทำให้ตัว tooling มีการหมุน ต่างจากการกลึงนะครับ การกลึงคือชิ้นงานหมุน เม็ดมีดอยู่นิ่ง อันนี้ตัวมีดจะมีการหมุน ชิ้นงานจะอยู่นิ่ง ก็จะมีทั้งการเดินนะครับปาดผิวข้าง face milling ปาดผิวลดขนาด ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือก tooling ต่างๆ ในการใช้งาน มี tool ที่เป็น bull nose นะครับ tool ที่เป็น ball nose ก็คือปลายเนี่ยโค้งมนเป็นรูปบอลหรือเป็น end mill ที่เป็น flat ตรงๆ ก็มี ซึ่งลักษณะการใช้งานเนี่ยเราก็จะมีหลายแบบ แต่มีฟันเลื่อยนะครับ ฟันที่เป็นองศาเป็น form milling เราก็สามารถที่จะเลือก tool ใช้งานให้เหมาะสมกับการขึ้นรูปงานของเรา ว่าเราจะเซาะล่องลิ่มหรือเราจะทำองศาอะไรอย่างนี้นะครับ มีงานทั้ง face milling งานเก็บขอบ งานที่เป็นเคลื่อนที่ไปตาม R หรืองานคว้าน งาน chamfer นะครับ มีหลายแบบเลย นะครับ มีงานลักษณะเป็นการ milling การคว้านรูใน หรืองานลักษณะที่เป็นการเก็บ chamfer ตัวนี้ การลบคม การสล็อตล่องนะครับ การสล็อตล่อง การตัดเฉือน นี่ก็จะมีตัวจับลักษณะนี้นะครับ ซึ่งลักษณะของตัวจับก็จะถูกเสียบอาจจะเป็นลูก collet หรือเป็น arbor ต่างๆ นี่ก็จะเป็นรูปร่างรูปพรรณสัณฐานโดยรวมนะครับของตัวจับที่จะเอาไปเข้าไปยึดกับเครื่อง cnc ซึ่งเครื่อง cnc ก็จะนะครับถูกกำหนดว่าโอเค tool นี้เป็น tool เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ก็เขาก็จะจับอยู่บนตัวนี้นั่นเอง ทีนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่าลักษณะการออกแบบชิ้นงานเนี่ยสมมติเรามีการจะทำชิ้นงานชิ้นหนึ่งเราต้องมาออกแบบว่าตรงไหนจะเป็นการคว้านตัวไหนจะเป็นการปาดผิวตัวไหนจะเป็นการเซาะล่อง เราจะออกแบบกระบวนการไหนก่อนกระบวนการไหนหลัง ซึ่งตัวที่มาช่วยเราก็คือเครื่อง cnc Milling หรือ Machining Center นั่นเอง Machining Center ก็จะมีการเคลื่อนที่ได้ทั้ง 3 แกน 4 แกน3บวก2แกนหรือ 5 แกน ก็คือเน้น x y z นะครับ มี x มี y มี z ทั้งหมดจะถูกควบคุมด้วยระบบ cnc ซึ่งสมมติในการทำแม่พิมพ์ เราก็จะดูรอบ spindle ซึ่ง spindle เนี่ยนะครับ โดยทั่วไปก็จะใช้อยู่ 5,000 7,000 8,000 แต่ในงานที่ต้องการนะครับ milling หรือการ machining ให้ผิวเนี่ยได้ความเงาสูง ก็ต้องใช้รอบของ spindle สูงๆ อาจจะมีถึง 40,000 รอบหรือ 80,000 รอบก็มีนะครับ ในการที่จะกลึง part ไอ้ milling part ที่ต้องการ ผิวที่สวยงาม นี่เป็นรูปร่างของเครื่อง milling ที่เป็นระบบ cnc นะครับ ซึ่งลักษณะการเคลื่อนที่ก็จะมีแกน x แกน y แกน z ตาม geometry นี้ อันนี้ก็จะสามารถเลือก tooling ได้ว่าจะเป็น tool เบอร์อะไร เราก็ใส่เรียงไว้ให้ถูกต้อง T1 T2 T3 T4 เวลาเราใส่ในโปรแกรมเราก็ต้องระบุนะครับว่าโค้ดตัวนี้จะไปเรียกเอา T1 ซึ่งเครื่อง cnc เขาก็จะไปตามจุดนัดพบ ก็คือไปเข้าไปดึง tool T1 ออกมา พอกัดหยาบเสร็จเรากัดละเอียดเรา address ตัวนี้ tool เบอร์นี้เป็นเบอร์ 2 เราใส่เข้าไปในโค้ดเขาก็จะวิ่งไปรับ tool เบอร์ 2 มาทำงานกัดละเอียดต่อไป นี่ก็เป็นลักษณะของเครื่อง ซึ่งเครื่องก็จะมีหลายแบบนะครับ เป็น milling แนวตั้ง milling แนวนอน และแต่ geometry ก็ขอเชิญนะครับชมภาพวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับงาน milling ขอเชิญครับ มาดูลักษณะของงานที่เรียกว่างานกัดหรืองาน milling งาน milling เนี่ยจะเป็นการผลิตชิ้นงานในแนวราบ หรือว่าเป็นรูปทรงต่างๆ ตามลักษณะที่เราเห็น ส่วนมากก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นลักษณะ geometry แบบสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งรอบคมตัดของคัตเตอร์ที่เข้ากัดชิ้นงานเนี่ยมันจะต้องมีเศษออกมา โดยจะมีน้ำยาหล่อเย็นตามภาพที่เห็นเนี่ย ซึ่งการกัดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการป้อนงานที่มี load ที่ไม่คงที่ ซึ่งจะทำให้เกิดแรงตัดไม่คงที่ และอุณหภูมิก็ไม่คงที่ด้วย เราก็จำเป็นจะต้องควบคุมนะครับแรงการตัดรวมถึงน้ำยาหล่อเย็นต่างๆ โดยขนาดต่างๆในงานกัดที่เราพิจารณากันก็จะมีในเรื่องของความเร็วตัด ต้องเลือกให้สัมพันธ์กับคมมีดนะครับให้สัมพันธ์กับคัตเตอร์ดอก tooling ต่างๆ วัสดุชิ้นงาน โดยเราจะต้องดูในแคตตาล็อกของผู้ผลิตในการแนะนำตัวเม็ดมีดแต่ละชนิด ดอก bullnose ดอกนะครับ end mill ต่างๆ หลังจากนั้นเราต้องดูระยะป้อนนะครับว่าตอนหนึ่งการหมุนของรอบคัตเตอร์เนี่ยเราจะ feed ชิ้นงานเข้าไปเท่าไหร่ หรือเราจะ feed มีดเข้าไปเท่าไหร่ ระยะป้อนต่อฟันก็คำนวณขึ้นมา ซึ่งทำก็เป็นตัวกำหนดคุณภาพผิวงานนั่นเอง ซึ่งแต่ละแกนเนี่ยเราจะนับแกนลักษณะต่างๆ ตามรูปที่เห็น ความเร็วตัดเนี่ยให้เลือกค่าที่เป็นไปได้สูงสุดในการผลิตนะครับ โดยที่การเพิ่มขึ้นของระยะป้อนต่อคัตเตอร์ จะทำให้เกิดความหนาของเศษมากขึ้นตามที่เราเห็น ความเร็วป้อนเนี่ยโดยมากจะมีหน่วยเป็นเมตรต่อนาที จะได้จากระยะที่เราจำนวนป้อนต่อฟัน แล้วก็จำนวนฟันของคัตเตอร์เนี่ยมาคูณกันและคูณกับความเร็วรอบ ความสัมพันธ์ความเร็วป้อนก็คือจะนะครับเอาความเร็วป้อนต่อฟันเนี่ยคูณกับจำนวนฟัน คูณกับความเร็วรอบของ spindle ส่วนความหนาของเศษก็พวก face milling เนี่ยนะครับเราก็จะได้จากการกัดงานคัตเตอร์เนี่ยที่มีคมตัดนะฮะเอาเส้นรอบวงออกมาเนี่ยก็จะคำนวณออกมาได้ เป็นระยะป้อนต่อฟันของคัตเตอร์คูณกับระยะของการกัดลึกก็คือหาพื้นที่ของคมตัดนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็มาดูความกว้างของแนวกัด ความลึกของแนวกัด แล้วก็ความลึกของการกัดตามแนวแกน ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะมีรูปร่าง geometry ต่างๆ ซึ่งเราต้องใช้มีลักษณะของตัว jig fixture หรือมีตัวประแจนะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่าตัวจับงานตัว fixture จับงาน ซึ่ง milling cutter เนี่ยก็จะแบ่งออกไปตามชนิดของด้ามจับได้หลากหลาย มีชนิดเป็นแท่ง มีแบบเป็น insert มีเป็นรูปร่างคัตเตอร์กัดหยาบกัดละเอียดตามรูปทรงนะครับคัตเตอร์นี่ก็จะแบ่งออกเป็นหลากหลายเลย end mill นะครับชนิด end mill ก็จะมีทั้งเอาไว้กัดร่องลิ่ม เอาไว้เซาะร่อง เอาไว้กัดลึกเป็น ball nose หรือกัดโค้งเป็น ball cutter เป็น ball nose อย่างนี้ หรือจะเป็นลักษณะของตัวคัตเตอร์ที่เป็น insert คัตเตอร์พวกนี้ก็จะมีตั้งแต่ตัวปาดหน้า face milling อย่างที่เราเห็น นี่คือเป็นลักษณะของ face milling แล้วก็เราก็จะมีคัตเตอร์ที่อันนี้ก็ใช้ปาดในการปาดกินผิวเป็นบริเวณเยอะๆ เราก็ต้องมาดูว่าเราเลือกใช้ diameter เท่าไหร่ ซึ่งขนาดของมุมตัดก็จะติดเม็ดมีด insert เอาไว้ ซึ่งโดยทั่วไปก็จะมีลักษณะของคัตเตอร์รูปแบบต่างๆ ให้เราเลือกใช้งานนะครับว่าจะมีรูปครึ่งวงกลมรูปปลายแหลมรูปทำมุมต่างๆ หรือจะเป็น face mill สำหรับคัตเตอร์กัดราบเลยอย่างนี้ หรือจะเป็นคัตเตอร์กัดมุมก็ได้คัตเตอร์ที่แบบมีลักษณะที่เป็นกัดโค้งก็มี หรือว่าจะเป็นคัตเตอร์ที่เป็นคมตัดมุม 90 องศาเอาไว้กัดร่อง หรือคัตเตอร์ที่กัดลอกแบบ อันนี้ก็จะเป็น edge ก็คือกัดมุม ปาดคมต่างๆ ลบคมปาดลึกก็จะมีทำ chamfer ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเลื่อย เอาเลื่อยเอาไว้คัตเตอร์ที่เป็นเซาะเอาไว้ตัดเฉือนต่างๆ หรือว่าจะเป็นเม็ด insert กัดเซาะร่องลักษณะรูปที่เห็น ซึ่งกลุ่มของการใช้งานคัตเตอร์เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นประเภท End mill ก็จะมีเป็น High Speed นะครับ เป็นกลุ่มที่เป็น High Speed ซึ่งกลุ่มการใช้งานมีทั้ง N ทั้ง H ทั้ง W ซึ่งก็เราเลือกกลุ่มใช้งานให้ถูกต้องว่าถ้าเหล็กกล้าหรือเหล็กหล่อก็จะกลุ่มใช้งานเป็นรหัสมีดที่ขึ้นด้วย N พวกนี้เป็นหน้าตาของ End mill วัสดุแข็งและเหนียว หรือวัสดุตัดที่เป็นต้องการเศษสั้นจะใช้รหัสมีดด้วย H หรือวัสดุอ่อน วัสดุที่ตัดยาวจะใช้คัตเตอร์ที่ขึ้นต้นด้วยรหัส W ส่วนวัสดุที่เป็นคมตัดนะครับก็จะเป็น High Speed Steel ซึ่งจะมีความเหนียวสูง คัตเตอร์บางอย่างเนี่ยก็ทำจากตัวที่เป็นโลหะผิวแข็ง ก็จะทำให้เกิดมุมคายเศษโต มีแรงตัดต่ำ ตัดเศษบางๆได้ พวกคาร์บายที่เราได้ยินกันเนี่ยก็พวกนี้เป็นไทเทเนียมคาร์บายหรือว่าเป็นไทเทเนียมไนไตรด์ในอายุการใช้งานเขาจะนานกว่า มีความเหนียว stiffness ดีกว่า เป็นคัตเตอร์ที่ตัดด้วยความเร็วสูง คัตเตอร์ที่ใช้ insert ตัวนี้นะครับลักษณะนี้คือคัตเตอร์ที่เราใช้ insert คือเป็นเม็ดสีเหลืองๆเป็นเม็ดมีด insert ติดปลายทิปเข้าไป ซึ่งการตัดแบบ insert เนี่ยก็จะเคลือบผิวในงานกัด กัดได้ทุกประเภทนะครับ โดยมากจะเป็นเซรามิกไนไตรด์อันนี้เป็นงานลบคมงาน chamfer คือเรา milling งานรูปสี่เหลี่ยมมาแล้ว เราจำเป็นจะต้องเอา tooling ชนิดหนึ่งที่บากเป็นมุม 60 หรือ 45 มาทำการเดินลบคม เพื่อให้เป็นมุมเรียกว่าการ chamfer ชิ้นงาน การทำ chamfer ชิ้นงานก็อย่างที่เห็น หรือเราจะเอียงมุมมีดอย่างนี้ และ chamfer เข้าไปก็ได้